สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับ EP ที่ผ่านมาสนุกตื่นเต้นไหมคะ มาต่อกันเลยนะคะ โรงเรียนประจำกับความลับในห้องใต้ดิน EP ที่ 11 บททดสอบสุดท้าย มิลินจะได้เจอกับต๋องที่เป็นตัวเป็นๆหรือเปล่า หรือจะมีอะไรเกิดขึ้นกับห้องใต้ดิน มากดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับมิลินด้วยนะคะ เรื่องราวเข้มข้นมากขึ้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลยค่ะ มิลินและดาว ยืนหอบหายใจในห้องใต้ดินที่เต็มไปด้วยความมืด พวกเธอเพิ่งจะได้ยินเสียงกระซิบจากรูปภาพและคำพูดของต๋อง ความหวาดกลัวก็กำลังแผ่ขยายออกไป จนแทบจะหายใจไม่ออก แต่สิ่งที่ทำให้มิลินรู้สึกทึ่งมากกว่านั้นก็คือ เธอเริ่มเห็นบางอย่างที่สะท้อนจากภาพในห้องที่เคลื่อนไหว มันเหมือนกับว่าแต่ละภาพเป็นคำใบ้ให้กับสิ่งที่พวกเธอ กำลังพยายามไขปริศนา ดาว ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างที่กำลังจะเปิดเผย มิลินพูดเบาๆ ขณะที่ชี้ไปที่ภาพนิ่งบนผนัง ภาพนั้นเป็นภาพของโรงเรียนที่ดูเหมือนมีรอยแตกแยกตรงกลาง โดยมีตัวอักษรที่ไม่ได้เขียนในภาษาใดๆ มิลินเคยเห็นมันเหมือนกับข้อความลับที่ซ่อนอยู่ ดาวก้มลงดูใกล้ๆ และทันใดนั้น รอยแตกของภาพนั้นก็เริ่มขยายออก จนพวกเธอ เห็นทางเดินที่มืดสนิท มันเหมือนกับทางออก ดาวถามเสียงสั่น มิลินพยักหน้า แต่จะทำยังไงดี ฉันรู้สึกเหมือนว่ามีบางอย่างกำลังจับตาพวกเราจากที่ไหนสักแห่ง ทันใดนั้นเอง เสียงต๋องก็ดังขึ้นมาจากมุมมืดอีกครั้ง พวกเธอทำได้แค่เดินตามทางไปเท่านั้น คำตอบจะมาถึงเอง มิลินและดาวมองหน้ากันด้วยความตกใจ พวกเธอเริ่มเดินตามทาง ที่ปรากฏบนภาพ ในขณะที่ความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจับตามองพวกเธอทุกย่างก้าว เมื่อพวกเธอเดินไปจนถึงปลายทาง พวกเธอก็พบกับประตูเก่าๆที่ดูเหมือนจะถูกปิดเป็นเวลานาน เธอพบกับห้องที่เต็มไปด้วยสิ่งแปลกประหลาด กระดาษเต็มพื้น กุญแจและสิ่งของแปลกๆ ที่ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบ แต่เมื่อมิลินหยิบกระดาษขึ้นมาอ่าน สิ่งที่ทำให้เธอแทบจะหมดแรง มันเป็นแผนที่ของโรงเรียนที่แสดงจุดต่างๆ ซึ่งถูกปิดบังโดยรหัสที่พวกเธอไม่เคยเห็นมาก่อน เราต้องหาวิธีไขปริศนานี้ให้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะไม่มีทางออก มิลินพูดเสียงตึงเครียด ดาวมองไปที่แผนที่ แล้วพบกับสัญลักษณ์ที่คุ้นเคย ห้องใต้ดินที่พวกเธอเพิ่งออกมา มันไม่ใช่แค่แผนที่ มันคือกุญแจ ที่เราต้องใช้เพื่อเปิดเผยความลับของทั้งหมด ดาวพูดเสียงเบา แต่ในขณะนั้น พวกเธอกำลังจะออกจากห้องนั้น เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากทางเดิน พวกเธอหนีไปไหนไม่ได้หรอก เสียงของต๋องดังขึ้นอีกครั้ง มิลินหันไปมอง และเห็นร่างของต๋องปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่นี่คือครั้งแรกที่เขาไม่ได้แค่ยิ้ม แต่มีดวงตาที่ดูจริงจัง และลึกลับมากกว่าเดิม มันจะเริ่มขึ้นแล้ว การทดสอบของพวกเธอ ต๋องพูดพร้อมกับเสียงที่เต็มไปด้วยความลึกลับ มิลินและดาวรู้ดีว่าตอนนี้พวกเธอได้ก้าวเข้าสู่การทดสอบสุดท้าย ที่จะเปิดเผยความลับของโรงเรียนและห้องใต้ดินนี้ แต่จะสามารถหาคำตอบได้หรือไม่ ตอนนี้เริ่มตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆแล้วใช่ไหมคะ คำตอบบางอย่างเริ่มคลายออกมาแล้วนะคะ แต่ดูเหมือนมันจะยากกว่าที่คิด ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ผู้ชมคงไม่สามารถหยุดติดตามได้แล้วค่ะ ถ้าอยากรู้จริงๆว่ามันคืออะไรภาพนั้นแปลกมาก จะมีอะไรซ่อนอยู่ในโรงเรียนนี้อีกไหม ต้องติดตามต่อนะคะ การทดสอบของพวกเขาคืออะไร ต๋องพูดเหมือนรู้ทุกอย่าง ลุ้นมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ติดตามกันต่อใน EP หน้านะคะ เงามืดที่ไม่สามารถหนีได้